เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเซียนเล็กยามดางพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่กลางวังครับนี่ ลอยคอ โอ้ บ่ธรรมดาเลยครับ ทำมาหากินพี่น้อง เพิ่นว่าขี่เรือบ่เป็นว่าซั่น ลอยกระติกดีกว่าว่าซั่น เอาลองเบิ่งเจ้า <laughs> มอง 27 เซนพี่น้องเอ้ย ความลึก 6 เมตร 50 เพิ่นว่า เบิ่งเอาเพิ่นสาวไวๆ อยู่ โอ้
ย้ายแพบ่
ย้ายแพหาก็แล้ว เบิ่งเอาพี่น้องพุ่น บ่ธรรมดาเลยครับ อยู่กลางวังพี่น้องเอ้ยนะ ผู้ฟัง นี่ก็อยู่กลางวังกันพี่น้อง หลังจากย้ายแพแล้วก็เลยมาแวะเบิ่งเซียนเล็ก นี่เฮ้ย นี่ นี่ขึ้นนี่ โอ้ นี่ ขึ้นนี่
เออ มันเอามันมาอยู่นี่
โอ้ เห็นหัวไว้วุบขึ้นเมื่อกี้นี่ ใกล้ๆ นี่ โอ้ ขึ้นนี่พอดี เอาละ เซียนเล็กกำลังใส่ดางมาพี่น้อง ดึงมาอีก เออ มันขามเงี้ยนี่แหละ
นั่น แต่เก่ามันคืออยู่หั่นดู
อันนั้นก็ดางพี่น้อง เนาะ โอ้ มื้อนี้หลาย หลายปากครับ <laughs> ต่อ ต่อ ต่ออีก ต่ออีก เบิ่งพี่น้องอยู่กลางวังครับนี่ หลังจากย้ายแพเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอา ผู้แพ
โตขึงเร็วนี่จี้
พูนแพ โอ้ พี่น้อง ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้อยู่กลางวังเลย เซียนเล็ก ใส่ดางกลางมอง <laughs> เอา โอเค มาหัวหน้า เมือก่อน